จะได้ไม่ได้เนี่ย
เอาเอาไปเชบันสวน วันนี้ สิมาแลนวาว
มาตรฐานครับ
ร้อยหกสิบเซนครับ ติดไฟประดับประดา มหกรรมวาวโดยแท้คือดวงนี่ละเอานี่ละ ไฟสั่งมาจากอันเพจ อิหยังสักอย่างนี่ละเดี๋ยว ผมให้ข้อมูลไว้เพิ่น บริการดีครับสิบเมตรเพิ่นจัดมานี่โอ้ยอ้อมโค้งวาวพอดีเลย เป็นไง
มาตรฐานครับ จวดจัดไปไปเฮา
พอดีเลยเนาะสิบเมตรก็วาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนครับ
พอดี
ลองเบิ่งเด้อผู้ใดเฮ็ดวาวดวงประมาณนี้สร้างสิบเมตรขึ้น น่าจะความยาวสูงสุดแล้วล่ะเนี่ย นี่มาครับนี่ครับ เหลืองลาปะตองครับ <laughs> ฉายาของเรา <laughs> ฉายานักเลงนะ คันไทยบ้านเอื้อน
ไปไป
สายหลอน ป้าสันเฮา
เดี๋ยวมันจะข้ามมา
ใส่ละเสียก
เสียเข้าใจ
เอาเฮ้ยกูไปเอาเสียกนะ
เฮ้ยมึงเอาเสียไปตอมเนี่ย
เพราะเออมันยาวหรอ
เออ เอาไว้เรื่องโขกนะ ต้นมาแวดไปกูนะ
ตัวจังเดวะ ไว้สนิทกับยูหรอกอัดก่อนที่หรอก
แมนบอ แมนก็เงียบเถอะวะ
บ่บ่บ่เงียบบ่เงียบมึงไปไหม มึงไปไหมรถ ดิ๊ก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  สวยๆมึงแลนเต็มสูบขึ้นเราเลยเด้อ เออ เอาละเฮาตัดก่อนเดี๋ยวจังตัดต่อใส่กันได้